สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเอก เอ สิบห้า นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับมาดูงานตกแต่งภายในคอนโด เดอะ เบส นะครับ ที่ทางบริษัทได้ทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ภายในห้องนี้เราจะจัดให้มันโล่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ครอบครัวนี้นะครับอยู่กันสี่คนนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าพื้นที่ที่ ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็คือโซนทานข้าวกับพักผ่อนนั่นเองครับ โซนพักผ่อนเราก็จะทำโซฟาให้ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ นั่งได้หลายคนแล้วก็มีพื้นที่โล่งๆหน่อย เพื่อเผื่อที่เวลาเด็กจะใช้เล่นกิจกรรมทำอะไรต่างๆบนนี้นะครับ ส่วนพื้นที่แผงบิวทีวีนะครับ ก็จะค่อนข้างเรียบหน่อยนะครับ มีความเป็นมินิมอลครับ ดีไซน์ไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เน้นเรียบๆนะครับ ส่วนลิ้นชักก็เหมือนเดิมนะครับ บริษัทเราจะใช้ตัว soft close ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นตัวกันกระแทก ทั้งหมดนะครับ ทุกตัวครับ ก็อีกโซนหนึ่งเนี่ย จะเป็นพื้นที่ห้องทำการบ้านดีกว่านะครับ เราเรียกว่าพื้นที่ทำการบ้านทำงานต่างๆครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะถูกแบ่งฟังก์ชันออกเป็นสามส่วนย่อยๆนะครับ ส่วนแรกเลยที่ที่เกิดขึ้นเลยก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ อ่าพื้นที่ทำการบ้าน เนื่องจากว่าที่เนี่ยครับมี น้องๆซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ปกครองนะครับ อยู่กันสองคนนะครับ เข้ามาเรียนในเมือง แล้วก็มันต้องใช้พื้นที่สำหรับเรียนหนังสือทำพิเศษอะไรพวกนี้ครับ ตรงนี้ก็จะจัดว่าเป็นโต๊ะนะครับ เราแบ่งพื้นที่คนละครึ่งครับ พื้นที่ตรงนี้นั่งได้สองคนนะมีลิ้นชักฝั่งละตัวนะครับ ลิ้นชัก soft close แล้วก็ ในตัว detail ตัวชั้นวางของเองเนี่ย เราซ่อนไฟไว้ นะครับ ตรงนี้ ปั๊บนะสมมุติน้องๆจะทำการบ้าน ก็สามารถเปิดไฟปิดไฟได้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กแยกให้ของแต่ละคนครับ ชุดนี้นะครับ ตัวกระจกเนี่ยสามารถเขียนได้นะครับ มันจะเหมือนกระดาน เอ่อสอนพิเศษทั่วไปนะครับ ลักษณะคือถ้าถ้าน้องๆทำการบ้านแล้วอยากเขียนอะไรบนเนี้ยเขาสามารถเขียนได้เลย เนี่ยครับ เขาสามารถเขียนได้เลย หลังจากนั้นปุ๊บถ้าเราไม่ใช้แล้วเราก็ลบลบง่ายมาก ผมเอามือลบยังได้เลยนะครับ แต่จริงๆก็ใช้เทชชู่นะครับ เหนือชั้นตรงนี้ก็เป็นไว้วางของวางหนังสือ ซึ่งตัวชั้นวางของเนี่ยรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับ เราทำไว้รองรับเผื่อหนังสือน้องๆ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็เป็นมุม นั่งพักผ่อนพื้นที่เล็กๆนะครับเราก็จัดสรรให้น้องๆมีพื้นที่นั่งพักอาจจะทำการบ้านหนักแล้วเหนื่อยแล้วเราก็มานั่งอ่านหนังสือกันดูการบ้านทำหนังสือต่างๆนะครับ background ข้างหลังผมนะครับวิวห้องนี้ก็เป็นวิวที่ดีมากนะครับ เป็นวิวสวนนะครับบรรยากาศห้องนี้จะ ผ่อนคลายหน่อยในระหว่างที่ เราเครียดเหนื่อยล้าจากการจ้องหนังสือเราก็พักสายตาดูวิวด้านนอกได้นะถัดมาจากโซนนั่งพักผ่อนตรงนี้ก็จะเป็นพวกชั้นวางของวางทีวีนะครับแล้วก็ที่ซ้อมเปียโนของน้องๆครับ ฟังก์ชันก็จะประมาณนี้ ถัดมาถึงห้องนอนตรงนี้นะครับเราก็ แบ่งฟังก์ชัน หลักๆเลย เป็นสองส่วนนะครับ ซึ่งก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่นอนนั่นเองครับ น้องๆอยู่กันสองคนเราก็แบ่ง ซ้ายกับขวานะครับคนละครึ่งนะครับส่วนที่สองก็คือโซนตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าก็มีสองชุดนะครับถ้าแพนกล้องดูดีๆก็จะมี ตู้ที่ฝั่งประตูทางขวาแล้วก็ฝั่งประตูทางซ้ายนะครับตู้เสื้อผ้าตัวนี้ก็จะมี detail แอร์อยู่นะครับเราก็เปิดไว้ให้แอร์สามารถเป่าลงมาหาน้องๆได้นะครับสองตู้นี้จะไม่เหมือนกันนะครับตู้แรกจะเป็นบานเปิดครับ เก็บข้าวของได้เยอะๆน้องๆใส่เสื้อผ้าได้แล้วก็มีกระจกที่สามารถแต่งตัวได้นะครับแล้วก็มีลิ้นชักเก็บของ นะครับ ลิ้นชักเก็บของได้ปกติอีกตู้หนึ่งก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับ เหตุผลที่เป็นบานเลื่อนนะครับถ้าสังเกตดูพื้นที่ตรงนี้นะครับมันจะแคบเป็นพิเศษครับ เราก็เลยคิดว่าถ้าเปิดนี่น่าจะใช้งานยากนะเป็นบานเลื่อนดีกว่านะครับ บานเลื่อนที่สามารถเลื่อนได้แบบ สองข้างเลยนะครับ two way แล้วแต่ว่าน้องๆจะสะดวกแบบไหนนะครับ ข้างล่างก็เป็นลิ้นชักเหมือนกันนะครับ นี่ลิ้นชัก soft close ส่วนด้านบนตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ไม่ได้มีแอร์เหมือนฝั่งนู้นนะครับมันก็จะเป็น บานเปิดนะครับที่เขาสามารถเก็บของได้เก็บผ้าห่มเก็บอะไรได้นะครับตรงนี้ เตียงเนี่ย พื้นที่ข้างบนนี้ก็เป็นที่นอนนะครับตกแต่งให้เป็นโค้งๆให้น่ารักน่ารักตามสไตล์เด็กๆนะครับแต่ส่วนใต้เตียงนี้เราเป็นลิ้นชักให้นะครับ เพราะเราคิดว่าน้องๆน่าจะมีข้าวของเยอะนะครับ มีของเล่นต่างๆนะครับบาน soft close ครับ เนี่ยเราสามารถเก็บของที่มันรกๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็คิด detail มาเผื่อไว้ให้นะครับผม หลักๆนะครับพื้นที่ภายใน คอนโด The Base สองห้องนอนนี้ครับก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งก็คือทำอาหารทานข้าวพักผ่อนพื้นที่ทำการบ้านแล้วก็พื้นที่ห้องนอนนั่นเองนะครับวันนี้ทีมงาน เอ ศูนย์ หนึ่ง ห้า Studio นะครับก็พาทุกๆคนมาดูผลงานที่เราตกแต่งไว้นะครับ ที่นี่นะครับแล้วก็ โอกาสหน้าเดี๋ยว เราทำผลงานไว้ที่ไหนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามผลงานนะครับติดตามได้ที่เพจ เอ ศูนย์ หนึ่ง ห้า Studio นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจให้เราไป Build in ตกแต่งภายในหรือรับเหมาก่อสร้างให้นะครับเราก็ยินดีให้บริการนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ